สวัสดีชาว Mir โฟร์ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการ Update Patch ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง patch ที่ต้องบอกว่า มันมีแต่สงคราม สงคราม แล้วก็ สงคราม คือตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยกับการทำสงครามมาก แล้วก็ไอ้ระบบใหม่ๆที่มันเติมเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ก็คือระบบที่มีชื่อว่าฟ้าดินเป็นหนึ่ง ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็ดีนะ ตอนแรกๆ คือมันรู้สึกว่าเวลาอัพไปเนี่ย โอเคมันก็ไหลลื่นดีอยู่หรอก แต่พอคุณขึ้นระดับที่สองเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันตึงๆ ฝืดๆ แล้วก็ออกเคืองๆ แทบไม่อยากจะไปต่อเลย <laughs> ดูทรัพยากรแต่ละอย่างที่มันใช้สิทุกคน ถึงแม้ว่า status มันจะหอมหวานชวนชื่นแค่ไหน แต่ก็รู้สึกเหนื่อยมากๆนะ อีกระบบหนึ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาก็คือระบบ วัตถุโบราณมังกร อันนี้มันก็มีการแยกเป็นมังกรดำกับ มังกรขาว <laughs> นี่ก็เหนื่อยไม่แพ้กัน แล้วไอ Update Patch ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็เพิ่มสงครามเข้ามาให้พวกเราได้เล่นอีกแล้ว แต่รอบนี้มันเป็นสงครามแคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง เรื่องแรกนะก็คือกิจกรรมล็อกอินเจ็ดวัน อันนี้เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องมีเข้ามา ก็คือ เข้ามาตรงนี้แล้วก็กดรับของ อย่าลืมเข้ามารับนะ ทั้งหมดเจ็ดวันมีแต่ของดีๆทั้งนั้น กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมสนับสนุนของแคลน อันนี้ เหมือนกับว่า มันจะมีสองอย่างด้วยกัน ถ้าเรากดเข้ามาที่แคนของเรา สนับสนุนแคนหมายความว่าไง ตรงนี้เลยคำว่าเสบียงทุกคน คือตอนนี้แต้มแคนตรงนี้เหรียญแคน มันถูกเพิ่มขึ้นสิบเท่า แต่เดิมถ้าเกิดอันไหนที่เราได้หนึ่งร้อยแต้ม มันก็จะเป็น หนึ่งพัน แต้ม แต่ถ้าอันไหนเราได้สามร้อยมันก็เป็น สามพันห้าร้อย ก็เป็น ห้าพัน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะ กดรับซะ แล้วมันได้แต้มแคนค่อนข้างเยอะ จากที่ได้แค่หลักร้อย ตอนนี้ได้เป็นหลักพันนะ นี่เผลอๆได้วันหนึ่งเป็นแสนเลยนะ ไอ้แต้มแคนรอบเนี้ย แล้วก็ในส่วนของภารกิจร่วมมือแคน มันก็มีการเพิ่ม เพิ่มแต้มตัวเนี้ยสองเท่า นะ แต่เดิมมันอาจจะได้ประมาณเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อย บ้าง สองร้อย นะ แต่นี้รอบนี้มันเพิ่มคูณสองให้เรา มันก็ คุ้มค่ากับการที่เราจะต้องเอาตัวเองไปทำ อัปเดตเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของร้านแลกเปลี่ยนเหรียญแคน ในที่สุดก็มาแล้วทุกคน รอนานมากๆกว่ามันจะมา มันก็อยู่ที่ตะกร้ารถเข็นนี่แหละ แล้วก็มาที่ผลิตภัณฑ์ทั่วไป ผมก็กดซื้อไปหลายอย่างแล้วนะ แต่อันที่ผมไม่กดซื้อก็คือน่าจะมีอันนี้แหละ ผมมองว่าถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้ทำสงครามอะไรหนักขนาดนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ไอ้พวกเนี้ย หรือถ้าใครแต้มเหลือๆก็กดมันให้หมดทั้งกระดานนี่แหละ เบ็ดเสร็จแล้วมันก็คุ้มทั้งหมด แต่ว่าแต้มผมมันหมดก่อนไง ผมว่าจะกดไอ้เซตนี้มาอีกก็ไม่พอละ เดี๋ยวรอปั๊มแต้มก่อน แล้วเดี๋ยวก็คงมากดเอา อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ พวกเนี้ย สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นใน Discord ทุกคนลองไปอ่านรายละเอียดดูนะ ว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ส่วนกิจกรรมที่เจ็ด ก็เหมือนเคยเลย ท้าทายสมบัติวิญญาณ แต่การเริ่มของมันเนี่ย มันน่าจะเริ่มตรงที่ อันเนี้ย เดี๋ยวนะ มันเริ่มวันที่ เก้า กันยา อย่าลืมนะ เก้า กันยา มีท้าทายสมบัติวิญญาณ ก็คือน่าจะใช้แร่ ดี เอส เหมือนเดิมในการสุ่มหา ส่วนกิจกรรม ไอ้สี่ห้าหกเนี่ย ก็คือมันจะเป็นใน Discord เห็นไหม เนี่ย อย่างถ้าเราไปเม้นนะ ครบ หนึ่งพัน ข้อความใน Discord มันก็จะแจกของรางวัลให้กับทุกคนในเซิร์ฟ หรือแม้แต่ รางวัลเนี้ย ทาย clan ที่ชนะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการลงแข่งสงคราม clan และ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ Update Patch รอบนี้ดีกว่าก็คือการแข่งขัน clan เหมือนกับว่ามันจะจัดขึ้นทุกๆ แปด สัปดาห์ ก็คือมีการเว้นช่วง เหมือนกับสงครามปราสาทซาบักหรือสงครามชิงปราสาทคล้ายๆกันเลย แต่มันจะมีรอบที่เราจะต้องไปลงทะเบียนก่อน เริ่มลงทะเบียนได้วันไหน เขาบอกว่าช่วงเวลาของการรับสมัครเนี่ย วันแรกก็คือวันที่ ห้า กันยา ทุกคนจะต้องเข้าไป ลงทะเบียนรับสมัครแข่งขันแคลน ซึ่งมันจะอยู่ในหัวข้อตรงนี้นะ ให้เรามาที่ สงครามแล้วก็การแข่งขันแคน เมื่อเรากดคลิกเข้ามาเห็นไหม มันจะมีให้เราลงทะเบียนอยู่หน้านี้แหละ เดี๋ยวมันก็คงจะขึ้น นี่ไงเวลาที่เหลือจนถึงการเริ่มขออีกหนึ่งวัน นี่ไง วันที่ห้าก็คือวันพฤหัส วันพฤหัสเขาจะทำการ ให้เรารับสมัครก่อนนะว่ามีแคนไหนบ้างที่จะเข้ามาร่วมนี่ไงวันพฤหัส หลังจากนั้นวันที่หก หกกันยา ก็จะสุ่ม สุ่มจับทีม ก็คือเอาแต่แต่ละทีมเนี่ยที่ลงทะเบียนในข้อแรกเนี่ย มายำรวมกัน แล้วก็ดูว่า แคนแต่ละแคนเนี่ยพลังรบ เขาจะพยายามจับแคนที่มีพลังรบใกล้ๆกันเนี่ย มาแข่งกัน ไม่ใช่แบบว่าเอาแคนอันดับหนึ่งมาแข่งกับแคนอันดับที่ยี่สิบอะไรแบบเนี้ย ก็คงจะไม่ใช่แต่ถ้าเราสามารถชนะไปถึงขั้นนั้นได้ ก็อาจจะได้เจอกัน <laughs> แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก นี่ไงมันจะมีรอบแข่งขัน เนี่ยรอบ รอบ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง อันนี้เขาจะเรียกว่ารอบ เดี๋ยวนะ ถ้าเราดูในเกมมันมีบอกอยู่ ปุ๊บ นี่ไงทุกคน รอบ สามสิบสอง ทีม หลังจากแข่ง สามสิบสอง ทีมเสร็จก็จะเป็นรอบ สิบหก ทีม แล้วก็รอบ แปด ทีม ส่วนของรางวัลเราสามารถดูได้ตรงนี้เลย มันมีทั้งรางวัลที่ชนะแล้วก็แพ้ด้วยนะ คุณแพ้คุณก็ได้รางวัล คุณชนะ คุณก็ได้รางวัล เพราะฉะนั้นถ้าคุณตกตั้งแต่รอบแรก คุณได้รางวัลไหม ก็ได้รางวัลเหมือนกัน แถมมีรางวัลรายบุคคลด้วย หนึ่งคะแนนคุณก็ได้แล้วนะของรางวัล เพราะฉะนั้นก็เอาตัวเองเนี่ย เข้าไปแข่งซะ นะให้หัวหน้าแคนเนี่ยทำการลงทะเบียนในวันที่ห้า อย่าลืม เพราะต่อให้คุณแพ้หรือว่าคุณชนะ คุณก็จะได้ของรางวัลไปใช้นั่นเอง ผมถือว่าก็โอเคนะ น่าจะคุ้มค่ากับการเหนื่อยหรือเปล่า แต่ถ้าเจอแคนที่มันตึงๆเนี่ยก็ยากอยู่ ทีนี้มันมีการเพิ่ม เอ็น พี ซี เข้ามาด้วย เอ็น พี ซี แลกของ รู้สึกว่า มันจะอยู่ ตรงนี้มันยังไม่มีการเพิ่มเข้ามานะ เนี่ยตรงนี้เราต้องไปที่เซิร์ฟเวอร์ปราบปราม เนี่ย ผนึกนักเดินทางมังกรเหลือง ตรงนี้ สำคัญมาก ถ้าเกิดเราพลาดไป เดี๋ยวผมพาไปดู มันจะอยู่ที่ ปราสาทบิชอน นะ เราก็วาร์ปไปที่นั่น ปุ๊บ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  ตัวนี้มันมันจะยังไม่ขึ้นในแผนที่นะ เพราะว่ามันมันยังไม่เปิดให้เราเนี่ยไปแลกนั่นเอง แต่เราต้องเดินเดินไปหา มันจะอยู่ตรงข้างๆไอ้ดามพโย นี่ไง นักรบเดินทางแห่งมังกรเหลืองตัวเนี้ย เห็นไหมพอเราคลิกมันจะบอกว่ายังไม่ใช่ระยะเวลากิจกรรม มันเอาไว้ทำอะไร คือไอ้กิจกรรมตัวเนี้ยเดินทางไอ้นักมังกรเหลืองเนี่ยไอ้ป้ายตัวเนี้ย ต่อไปมันจะไม่สามารถสะสมได้แล้วนะ คือถ้าจบกิจกรรมปุ๊บ สมมุติว่ากิจกรรมหนึ่งสัปดาห์ใช่ไหม พอหมดหนึ่งสัปดาห์ ไอ้ตัวเนี้ยจะหายไปเลย คุณจะไม่สะสมได้ คุณจะไม่สามารถสะสมมันได้เหมือนที่ผ่านๆมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเริ่มรอบถัดไปเนี่ย สะสมไม่ได้รอบนี้ยังสะสมได้อยู่ แต่ว่ากิจกรรมรอบถัดไปที่มันจะมีขึ้นเนี่ย จะสะสมไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้คุณเอาป้ายที่คุณมีเนี่ยมาแลกกับไอ้ตัวนี้แหละ คุณจะต้องเอามาแลกที่นี่นะ เพราะว่าไอ้ของรางวัลตรงเนี้ย เนี่ยไอ้ที่การสร้างตัวเนี้ย มันอาจจะหายไป แล้วคุณก็เอามาแลกเอามาแลกกับมันที่ตรงนี้ ทีนี้เราลองมาดู เอ็น พี ซี ตัวต่อไปสิ ว่ามันมีตัวอะไรอีก มันก็จะมีนี่ไงเขาเขียนบอกไว้ชัดเจน ว่าไอไอเทมครั้งที่สามเนี่ย เห็นไหมให้เราไปแลกกับนักรบเดินทางแห่งมังกรเหลือง แล้วก็มี เนี่ยครั้งที่สี่ จะเริ่มวันที่ยี่สิบแปดตุลา เนี่ยอันนี้ขอให้ทุกคนจำไว้ให้ดีๆพอเริ่มครั้งที่สี่ปุ๊บ ไม่สามารถที่จะ อันนี้ได้ละ อะไรนะไม่สามารถเก็บสะสมได้แล้วมันก็จะหายไป ทีนี้มันก็มีนี่ปรมาจารย์ช่างฝีมือกูซาน ตรงนี้มันมีการเพิ่มของรางวัลเข้ามาแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถคราฟมันได้ เขาเพิ่มตัวนี้เข้ามานะ เนี่ยมังกรทองแต่ว่ามันใช้น้ำมันไอ้น้ำมันอ้วนเนี่ยน้อยมากกับโสมแต่สิ่งที่มันจำเป็นจริงๆก็คือตาแห่งผู้พิทักษ์มันได้จากไหนได้จากการลงแข่งขันแคลนเมื่อกี้แหละเนี่ย คือเราจะต้องชนะการแข่งขันไม่ก็เนี่ยต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้เหรียญ เหรียญตาแห่งผู้พิทักษ์ถ้าแพ้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นรอบสามสิบสองทีมผมมองว่าถ้าแคนที่ มีผู้เล่น active อยู่แล้วยังไงก็ก็ได้อะ เฮ้ยแต่ว่ามันมันต้องเริ่มได้ตั้งแต่รอบสิบหกทีมผมว่าไม่น่าจะยากก็น่าจะได้อยู่แล้วมันก็จะจัดขึ้นแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน แล้วเราก็สามารถที่จะ คราฟไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมาได้ นี่เราก็จะมีสัตว์ขี่ตัวใหม่มังกรทองของผู้พิทักษ์ เอ๊ะมันเป็นหน้าตายังไงเราลองคลิกเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้ ปั๊บ มังกรทองของผู้พิทักษ์ ตัวนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ไงตัวนี้ทุกคนแต่มันจะเป็นสีทองอารามเลย หืม เฮ้ยแต่ว่าการการแลกของมันเนี่ย มันจะต้องใช้ทองเฮ้ยไม่ได้ใช้ทองด้วยใช้ทองแดง นี่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เขาอยากให้พวกเราเข้าไปร่วมนะเพราะถ้าเข้าไปร่วมคุณได้สัตว์ขี่ตัวนี้ขี่แน่นอนยังไงก็ได้ถ้าคุณชนะแล้วก็พยายาม move move ตัวเองเนี่ยไปอยู่ clan ที่ เขา active คุณก็มีโอกาสที่จะได้มันทีนี้เรามาดูกันต่อว่ามันมีอะไรเหลืออีกไหมไม่มีแล้วทุกคนหมดละนอกนั้นก็จะเป็นการปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องภายในเกม เนี่ยไฮไลท์ของมันก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละเรื่องของการแข่งขัน clan เดี๋ยวไว้วันที่ลงทะเบียนแล้วก็วันที่จับคู่เราค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ารายละเอียดตรงนี้มันค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรเห็นไหมมันก็จะมีจับคู่ว่าเราจะได้คู่กับใครแล้วก็การเข้าไปในแผนที่มีอะไรบ้างรอเราอยู่ในนั้น แล้วเราจะต้องทำอะไร อืมแต่ละอย่างมันก็จะได้แต้มไม่เหมือนกันนะ มันจะมีบอกไว้เลยว่าถ้าเราฆ่าศัตรูได้เราได้กี่คะแนนแล้วก็อันไหนที่เราจะได้คะแนนเป็นรายบุคคล อันไหนที่ได้ทั้งหมดนะไม่ว่าใครจะตียึดได้เราก็จะได้ตรงนั้นด้วย เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบายบาย